ดีค่ะนักเรียน ก็มาต่อ จากการสอนออนไลน์วันที่หกมกรา ครูให้งาน ไฟฟ้าชุดที่หนึ่งไปทั้งหมดสี่ งานสี่หน้านะคะหน้าสุดท้ายจะเกี่ยวกับการต่อเซลล์ไฟฟ้าหัวเรื่องนี้การต่อเซลล์ไฟฟ้า วงเล็บ ถ่านไฟฉายนะคะถ่านไฟฉายแทนเซลล์ไฟฟ้านะคะ เราจะมาดูว่าการต่อแบบไหนดีกว่ากันนะคะมีแบบอนุกรมกับแบบขนาน สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอันเดียวนะคะที่ครูใส่ไว้ ตัวแปรควบคุมในที่นี้ก็คือหลอดไฟเหมือนกันทุกประการนะคะ แล้วก็ขนาดสายไฟนะเท่ากันต่างกันอยู่ที่วิธีต่อ อันนี้ต่อต่อในแนวเดียวกันนะคะแนวเส้นเดียวกันอย่างนี้เขาเรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะคะส่วนการต่อแบบอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยคือการต่อแบบขนานนะคะอ้าวมาดู ว่าถ่านเรามีถ่านไฟหรือเซลล์ไฟฟ้าอยู่สองก้อนนะคะอาจจะเป็นสามก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนนะคะเลือกให้เหมาะสมนะคะเอามาต่อในวงจร ถ้าถ้าถ้าจำนวน ถ่านไฟเยอะไปแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ารับต้องการรับโวลต์หรือความต่างศักย์ที่ไม่ไม่มากแต่เราใส่ไปมากๆก็จะไม่เหมาะสมนะคะจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นพังได้ อ่ะมาดู เอ่อเอาแบบดูเทียบกันนะว่าอันไหนให้ความสว่างมากกว่ากันนะคะอ่ะครูขอต่อแบบ อ่าถ้าถ้าต่อแบบ อนุกรมนะใส่ไป ก้อนเดียวก็ไฟยังไม่ค่อยสว่างนะคะอ่ะ ครูใส่ก้อนที่สองเข้าไป อ่าระดับความสว่างก็ดังปรากฏในกล้องนะคะนี่คือการต่อแบบต่อถ่านไฟหรือต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมคือเรียงในแนวเส้นเดียวกันนะคะถ้าเอาออก ปึ๊บอ่าดับอันนี้ อ่ะเอาออกแล้วนะต่อไปมาดูเปรียบเทียบกับ อ่าต่อถ่านไฟแบบขนานนะคะ อ่าต่อขนานนี่นะก้อนเดียวก็ก็ก็คือสว่างขึ้นมาแล้วเนาะ เออใส่ก้อนที่สอง อ่านี่คือระดับความสว่างของการต่อถ่านไฟฉายแบบ ขนานนะคะ อ่าลองมาเปรียบเทียบผลลัพธ์ ขอขอเทียบอีกทีนะคะครูขอมองอีกรอบหนึ่ง อ่าเวลาเห็นผลการทดลองไม่ชัดเจนเราก็ต้องทำเพิ่มอีกครั้งหนึ่งว่าอันไหนสว่างกว่ากันนะ อ่ะ ใส่ไปก้อนเดียวไม่ติด อ่านี่คือความสว่างของการต่อถ่านไฟแบบอนุกรมนะคะเท่าที่ครูมอง ครูมองว่าการต่อแบบเนี้ยอนุกรมหลอดไฟสว่างมากกว่าให้เครื่องเอ่อใช้ไฟฟ้าทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าดังนั้น วิธีต่อถ่านวิธีนี้แบบอนุกรมจะเป็นที่นิยมนะคะใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไม่ว่าเป็นการต่อ ในถ่านรีโมทนะคะหรือว่าถ่านไฟฉายเขาก็จะเรียงถ่านไฟฉายแบบอนุกรมนะคะวิธีดูแบบอนุกรมนะคะเวลาเขาเรียงนะ อ่ะดูสังเกตลักษณะนะคะ อย่างนี้ ก้นถ่านนะจริงๆเขามีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะคะอันนี้ขั้วลบนะคะบวกเวลาต่ออนุกรมก็คือต้องนำ บวกกับลบมาอยู่ใกล้กันต่อกันแบบนี้นะคะเวลาต่ออนุกรม ต่อแบบขนานนะ มันมันจะเป็นลักษณะการที่หันถ่านขั้วเดียวกันไปด้านเดียวกันมันมันมันต่อกันคนละเส้นอ่ะเนี่ยเนี่ยถ้าอย่างนี้คือขนานถ้าแขนครูคือสายไฟนะ อ่า ก็คือหันขั้วเดียวกันไปด้านเดียวกัน อันนี้คือการต่อแบบขนานนะคะ อ้าวสรุป ใครสงสัยตรงไหนก็แชทถามครูได้นะคะ นี่คือตัวช่วยในการทำงานไฟฟ้าชุดที่หนึ่งหน้าสุดท้ายหน้าที่สี่นะคะ